ละครเกมเรื่อง น้องเข้า ครูให้เข้าค่ายลูกเสือครั้งแรกของเด็กอนุบาลหนึ่ง นักเรียนเข้าแถวกันได้เลยจ้ะค่ะคุณครู นี่เคที่เอาใช่เอ้ยไม่ใช่ เด็กหญิงหม้อแกงเข้าแถวเร็วๆค่ะค่ะคุณครู นักเรียนทุกคนตามครูมาเลยนะคะ ค่ะคุณครู คราวหลังฉันแกล้งเพื่อนให้ได้เลย นี่ถึงชั้นที่ ฉันถึงเวลาเรียนนี่นะคะที่เรียนของหนู ค่ะคุณครู มีนักเรียนมากัน3 คนพอดีเลยนะ นี่ ครูก็จะมา นักเรียน กดที่เรียนลูกเสือกันนะคะนักเรียน โอ้ย นักเรียนทุกคนไปที่ อันพวกเป็นที่แข่งรถนะคะค่ะคุณครูนี่ ค่ะคุณครู อุ้ยชื่อสวยไหม ชื่อสายไหมสายไหมสายไหม อุ้ยอยากซื้ออันนี้จังเลย โลไหม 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 โลไหมของหนูสนใจ ครูคะมีคนบอกชี้ด้วยค่ะ นี่ มาลินมิลิน ค่ะคุณครูมิลินครูบอกห้ามให้ไปต่อแถวกับเพื่อนไม่ใช่มัวแต่มาซื้อขนมค่ะคุณครู ค่ะเข้าแถวก็ไม่เป็นเลยนะมิลินโบลิ่งทำไมต้องว่า เข้าแถวก็ไม่เป็นเลยนะมิลินโบลิ่งว่าเราทำไม โอ๊ยไม่ต้องตีกันค่ะนักเรียนไปที่ ครูให้เดินต่อแถวดีๆค่ะหัวหน้าห้องโบลิ่งอยู่ข้างหน้าค่ะคุณครู ป่า เร็วๆหน่อยนะครูรู ถึงสถานที่แข่งรถแล้วนักเรียนอ่านออกไหม เดี๋ยวมีอยู่อ่านเองค่ะอะไรหนูอ่านไม่ออกเลยตัวหนังสือก็เล็กๆ มีตั๋วจ่ายตังค์ด้วยนะคะคุณหนู ค่ะพี่ เจ้า หนุกจังเลย นักเรียนจะถึงเวลากลับโรงเรียนแล้วนะคะหนูยังไม่มีเวลากลับเรียนค่ะ ต่อไป นักเรียนเดี๋ยวครูให้มาเข้าค่ายลูกเสือทุกวัน ครูค่ะหนูเข้าค่ายก็สนุกมากๆเลยนะ ต่อไปนักเรียนเดินเดินเดินมาเร็วๆ โอ้ยอยากกินไอติมอ่ะเอ้ย นี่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 ซอมิ้นนี่ไมมิ้น นี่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 ไอชาอะไร ไปกินไอติมไหมครูค่ะไอชากับ ไปก็แล้วกันตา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 เราไปอันนั้นกันเถอะไอชา โอเค ได้เลย ครูค่ะไอชากับเมลเม ไอชากับคาราเมลไป ไอชากับคาราเมลไปแอบไปซื้อไอติมค่ะนักเรียนมากันเร็วๆค่ะ ครูค่ะหนูไม่อยากมาเลยค่ะ ต่อแถวดีๆ โหครูอะครูหนูไม่ดีเลยนะ อันนั้นนักเรียนจะทำแบบนี้ <laughs> อุ๊ยครูค่ะไอชาเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนค่ะ ครูค่ะไอชาเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนค่ะครูค่ะหนูไม่ได้เอามานะคะ อุ้ย ครูค่ะ ครูค่ะหนูยิ้มเล่น หนูยิ้มเหยียบหนูยิ้มเล่นน้ำพุของเขาค่ะ หนูยิ้มลงมาค่ะค่ะคุณครูซ้อ นักหนูอายุยังไม่ถึง ครูค่ะ มา มิน โยยูกิเอาลูกโป่งเขาไม่ได้จ่ายตังค่ะ เพื่อนเนี่ยแต่แกล้งแต่โบลิ่งกันหมดเลย หัวหน้าห้องก็ไม่สำรวจเลยนะเด็กหญิงโบลิ่งไปสำรวจค่ะรับทราบค่ะ อุ๊ย อ่ะ เห็นฉันจับมีกล้องโทรทัศน์อยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ๊ย อยากเล่นอันนี้จังเลย อยากเล่นที่สุดเลย แต่หม่ามีให้เล่นหรือเปล่านะ ละครเนี่ย เอ้ยหม่ามีก็ใจดีดี เอ้ยฮ่าสนุกที่สุดเลยฮ่าฮ่า โอ้ยเจ็บมาก ไม่ค่อยตลก ไม่ ฉันไม่เจ็บง่ายนะ เจ็บที่สุดเลยอ่ะ ใครผลักเราเนี่ย ครูขาครูขาสแตมล้มนะคะ ครูบอกว่าอย่าไปเล่นแถวที่มันมีตามลำพังนะนักเรียน อุ๊ย เหลือแต่เด็กหญิงโบลิ่งคนเดียวเลยอ่ะ เหลือแต่เด็กหญิงโบลิ่งกับบิวตี้กับไอชาเหลือแต่โบลิ่งกับบิวตี้กับ จูลี่ไม่ใช่ จูลี่อะค่ะ ไม่อยากกระโดดลงนี้จังเฮ้ยนี่มันสระน้ำ อุ้ยนี่นา ลอต เต้ ลอตตี้หรือลอตเต้เวิลด์นี่ไง เอาอะไรดีนะเด็ดตุ๊กตาแถวนี้ดีกว่าเด็ดเด็ดเด็ด อุ้ย ฉันจับตามองเธออยู่นะไอชาแกล้งเพื่อนใช่ไหม ครูค่ะไอชาเอาไอชาทำพี่หมีเขาหักอะค่ะ ไอชาทำหมีพี่เขาหักทำไม หนูไม่ได้ทำหักค่ะ โบลิ่งอะไม่ใช่ค่ะมี บาร์ แม็กกี้เป็นคนทำอะค่ะ ผมไม่ได้ทำครับ อ่ะ ไม่ต้องเถียงกันค่ะ ตีเนี่ยทั้งคู่เลยค่ะ ครูจะตีและทั้งคู่คะ โบลิ่งตี สี่สามทีเลยค่ะ สี่ทีค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กชายแม็กกี้บ้าง แม็กกี้เอากี่ทีโบลิ่งเอาให้ที14 5 2 7ทีค่ะ สำหรับที่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดผมเป็นน่ารักนะคะบ๊ายบาย